เราไม่รู้จักคนนั้นเลย แต่เขา กำลังต้องการความช่วยเหลือ ถ้าช่วยเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ไหม เป็นการบริการให้สิ่งที่เป็นประโยชน์กับคนอื่นหรือเปล่า เพราะฉะนั้นบริการไม่จำกัดสถานที่นะคะ ในบ้านเนี่ยบริการได้ไหม ได้หมดเลย รับประทานอาหารก็ยังบริการได้ เลื่อนจานไปให้คนโน้นที่อยู่ไกล บริการได้ทั้งกาย ทั้งวาจา และใจ เมื่อมีความเข้าใจที่ถูกต้อง ไม่ใช่เป็นเพียงคำ เอาทุกคนช่วยกันบริการ แต่ไม่รู้ว่าบริการคืออะไร คือคิดว่าทำ แต่ว่าทำด้วยจิตอะไร ถึงไม่มีใครบอกให้บริการ แต่จิตที่จะให้ประโยชน์แก่ผู้อื่นเกิดขึ้น พูดแล้ว ทำแล้ว ใจก็ขณะนั้นก็คิดแล้วที่จะช่วย